แคปยกสูงนะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ Mid ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์คันนี้แค่ สองหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ ใครตามหากระบะสวยๆ ไว้ใช้งานกดติดตามไว้เลยค่ะ
Toyota Revo สองจุดสี่ Mid นะคะ Prerunner นะคะ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ เลขไมล์แค่ สองหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ ได้เป็นกระบะยกสูงสีขาวนะคะ เป็นกระบะแคปนะ กดดูกดติดตามกดหัวใจไว้ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่องมัดกระบะถูกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รถที่มัดนำมารีวิวนะคะ เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ โฉมหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ Mid นะคะ เป็น Prerunner ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ เลขไมล์ก็ สองหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ ได้เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อย แล้วก็โฉมหน้าเป็น Minor Change ด้วยนะคะ คันนี้ราคา หกแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ป้ายแดงนะคะ อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบแปดแสนเลยวันนี้นะคะเราไม่ขายนะ ขับไปแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น สภาพน้องๆป้ายแดงวันนี้ขายแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครต้องการคันนี้ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวกันไปเลยผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง นะคะ หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง รายได้เท่าไหร่นะคะ ที่จะฟรีดาวคันนี้ได้ ออกรถคนเดียวได้ ขอที่ รายรับนะคะ ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ขึ้นไปนะคะ ขอ สองหมื่น ขอกลมๆ สองหมื่นห้าพัน แล้วกันนะคะ รายได้ไม่พอกู้ร่วมได้เลยนะคะ สามีภรรยานะคะ สามารถกู้ร่วมได้ มีใบสมรส ถ้าไม่มีใช้ใบเกิดบุตรนะคะ หรือว่าพี่กับน้องพ่อกับลูกแม่กับลูกได้เลยนะคะ ปรึกษาไฟแนนซ์โทร ศูนย์หกสอง เจ็ดสี่สอง สี่เก้าเก้าห้า นะคะ วันนี้เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าได้กระบะแคปยกสูงนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขนาดเครื่องยนต์นะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซี ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้ลูกค้าได้กระบะยกสูงสีขาวนะคะ ตัวนี้เป็น minor change แล้วนะคะ ไฟจะสวยแบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์แค่ สองหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ มือเดียวป้ายแดงสวยๆนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นมิดนะคะ เป็นตัวกลางนะคะ ไม่ใช่ตัวล่างนะ เป็นตัวกลางด้วยนะคะ ไฟตัวนี้มี daytime ตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า มีไฟเป็นลูกแก้วนะคะ เป็นโปรเจคเตอร์นะคะไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ตัวกระจกนะคะ ปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ได้เป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวรถนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ลูกค้าสามารถเดินทางมาดูรถได้เลยนะคะ มัดอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ มาไม่ถูกยังไงสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาดูบอดี้รถกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นี่ Prerunner Super Flex ด้วยนะคะ ด้านหลังไฟใหม่ ด้านหน้าไฟใหม่ ดีไซน์ใหม่นะคะ สวยๆเลยคันนี้ มีกล้องติดมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะคะ สภาพสวยๆ ใสๆเลยนะคะ รถใช้งานไม่นานเลยปี ยี่สิบเอ็ด นะ ตัวนี้แม็กไลเนอร์ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ สภาพรถนะบอกได้เลยว่าสวยมากนะคะ ใครมาดูดูจากรีวิวมาแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าไม่ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะอ่าอันนี้ลูกค้าแจ้งนะบอกว่าตรงปกนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าดูยางนะ ดูตัวยางดูล้อแม็กนะคะ เดิมแท้โรงงานเลยนะ ยางเป็นอ่าปี ยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ แม็กเดิมนะ นี่สวยๆเลย แม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ นะสีรมดำด้วยสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาดูภายในกันสักนิดนึงอ่าด้านในนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าดูเลขไมล์ดูเลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ วันนี้ตรุษจีนด้วย พวงมาลัยนะคะได้เป็น multifunction เลยนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นกลางนะลูกค้า นี่ดูข้างบนนะ ยังไม่ได้ถอดพลาสติกเลยนะคะ ใช้งานไปไม่นานเลย ตัวนี้นะคะ หน้าจอระบบสัมผัสด้วยจอใหญ่กว่าเดิมนะ รู้สึกว่าปีปี ยี่สิบเอ็ด เป็นจอใหญ่กว่าเดิมนะคะ ด้านล่างนะคะ ตัวแอร์นะคะ ก็ยังเป็นแอร์แบบหมุนอยู่นะ แล้วก็ตรงนี้อ่าพอร์ตชาร์จไฟนะคะ เสียบสาย ยู เอส บี นะคะ ตัวเกียร์นะคะ ตัวนี้ได้มาเป็นเกียร์ manual นะคะ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ ตัวเบาะด้านในเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เดินได้ด้วยสีขาวสวยๆเลย กระบะแคปเปิดใช้งานได้ นี่ มาดูโครงสร้างตัวรถกันสักนิดนึงนะคะ ตัวบอดี้รถนะคะ บอกได้เลย เดิมๆ ใสๆ สวยๆ เลยใช้งานแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะอ่าเสียงประตูปิดดังแน่นสนิทอยู่นะคะ ตัวแผงประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบุด้วยผ้านะลูกค้านะ ตัวนี้กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ขึ้นลงออโต้นะคะสำหรับฝั่งคนขับนะ นี่เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะคะ คันนี้เดี๋ยวพาเดินดูฝั่งนู้นหน่อยนะ รถปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ คันนี้ มีบอดี้ไฟ สวยๆ นี่นะคะ พาดูกระจังหน้านะ นี่ ไม่มีที่ติเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นกระบะยกสูงนะคะ ลูกค้า นี่ อ่า นะคะ เท่าไหร่นะ ป้ายแดงมันประมาณสักขาดอีกสักประมาณหมื่นหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสองนะคะแปดแสนนะ วันนี้นะคะขายอยู่ที่หกแสนเจ็ดหมื่นป่ะหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะคะ นี่ผ่อนไปเลยประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสองนะลูกค้านะประมาณนี้นะคะ อยู่ที่เครดิตลูกค้านะ แล้วก็จะไปกับแบงค์ไหนด้วยนะ นี่สภาพรถสวยเดิมเลยนะคะนะใช้งานกันต่อได้อีกยาวๆเลยนะอ่า นี่นะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกัน
จ้า
มาต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า ห้องเครื่องเดิมๆสะอาดใสเลยนะคะคานเดิมนี่นะคะ ไม่มีการทำสีนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนนะคะอะไหล่ทุกอย่างค่อนข้างที่จะใหม่นะคะ นี่แอบมีไม้ปัดเจ็ดขนไก่ด้วยนะคะ เบ้าโช้คต่างๆนะ สวยงามรูน็อตเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆสวยๆเลยนะคะซิลิโคนเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิม เม็ดอาร์คโรงงานสวยงามนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะคะปั๊มโลโก้โตโยต้านี่นะคะ ฝากระโปรงเดิม ฝากระโปรงแท้นะคะ นี่นะ ห้องเครื่องสะอาดสดใสนะ ตัวนี้เครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคะ ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ พวกนี่หัวน็อตต่างๆนะคะ ยังมี มาร์คแต้มสีโรงงานให้เห็นอยู่นะคะ ลูกค้าสามารถเดินทางมาดูรถได้นะคะ ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ มีนบุรีกรุงเทพนะคะ รถเราอันนี้ลูกค้าแอบบอกมาบอกว่า เอ๊ะ ดีจังเห็นรถจอดอยู่ในที่ร่มนะคะ จอดอยู่ในที่ร่มแบบนี้จริงๆนะคะ มาที่บริษัทนะคะ ลูกค้ารถมีให้เลือกมากกว่า สามถึงสี่ร้อย คันเลยนะคะ ไม่ได้มีแค่กระบะนะ ยังมีรถหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์นะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะ มัดขอฝากคันนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าสำหรับใครที่อยากมาดูนะ ว่ามีรุ่นอื่นๆอีกหรือเปล่า อยากจะดูคันที่ถูกใจมากกว่านี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่นะลูกค้ามาเนี่ยจะเจาะจงคันที่รีวิวไว้ให้นะคะ เลือกคัดสรรมาให้เลยนะคะ อยากได้ราคาไหนประมาณไหนสอบถามเข้ามากันได้นะคะ วันนี้มาขอฝากรีวิว โตโยต้า สองจุดสี่ มิดไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ